Spent a week in a dusty library, waiting for some words to jump at me. We met by a trick of fate. French Navy, my sailor mate.
ผมมีความสุขนะเวลา
We met by the moon and the Silvery Lake.
ที่ได้อยู่กับเขาอะ เขาไม่เคย ทิ้งผมเลย
You came my way.
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด พูด ง่ายๆเลยครับผมก็มีเขาเป็นเพื่อนแค่คนเดียวนั่นแหละ
Said I want you to stay. You with your
กูรู้ ว่ามึงไม่อยากไปไหนมาไหนกับกู กูรู้ว่ามึงอาย แต่จำเป็นปะวะ ที่มึงต้องไปหาเรื่องเขาแบบนั้นอะ แต่ถ้าเกิดมึงอายมาก มึงไม่ต้องไปไหนมาไหนกับกูก็ได้นะ
ก็ไม่รู้ว่าผมต้องไปแคร์สังคมคนอื่นทำไม แคร์สังคมแล้วเพื่อนจะอายไหม ผมก็ไม่รู้ ผมคิดแต่ตัวเอง เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผม ถ้ามีโอกาสนะผม อยากเจอเขาอีกสักครั้งนึง อยากขอโทษเขา ขอบคุณนะ เพื่อน